ในอาณาจักรนี้ เรื่องเล่าเนี้ยในอาณาจักรเนี้ยมีเมืองหนึ่งกับเมืองสองนะ เมืองสองเห็นว่า เราพร้อมที่จะทำสงครามกับอาณาจักรข้างนอกแล้ว แต่ทีนี้จะทำกองบัญชาการหรือป้อมปืนในการดำเนินการในแดนเนี้ยแต่มันอยู่ในเขตแดนพื้นที่ของเมืองหนึ่ง เมืองสองแห่งอาณาจักรเนี้ยจึงไป ถามเมืองหนึ่งว่าขอใช้พื้นที่ภูเขาตรงเนี้ยในการสร้างป้อมบัญชาการ เพื่อกันข้าศึกบุกหรือในการดำเนินการในการโจมตีได้ไหม ไอ้ทางหนึ่งก็บอกได้เลยไม่มีปัญหาและทางสองบอกว่างั้นขอการสนับสนุนทางด้านอาวุธบางอย่างด้วยได้ไหม หนึ่งบอกได้ไม่มีปัญหา ดังนั้น สองอ่ะจึงขอพื้นที่ภูเขาเนี่ยในการตั้งป้อม สองก็ได้สร้างป้อม ที่เป็นลักษณะแบบนี้เป็นดาวหลายๆแฉก ทีนี้หนึ่งก็บอกว่าเฮ้ย ข้าขอใช้ปืนใหญ่ได้ไหมเอาเอาไปช่วยปืนใหญ่ไอ้หนึ่งบอกว่าเอ้ไอ้สองบอกว่า อย่าเลยปืนใหญ่มันไม่เหมาะกับพื้นที่นี้ควรจะใช้เครื่องยิงหินมากกว่า เครื่องหินตามมุมตรงนี้ เพราะปืนใหญ่เนี่ยมันไม่คุ้มที่จะ เอามาใช้เพราะสภาพอากาศและพื้นที่ไม่เหมาะไม่อำนวยและการลงทุนค่อนข้างจะสูงดูแลลำบาก และต้องสร้างสารพัดในการที่ทำให้ปืนใหญ่มีประสิทธิภาพสูงสุดดังนั้น ใช้เครื่องยิงหินง่ายที่สุดแต่ทางหนึ่งบอกเฮ้ย ทำไมวะนี่เป็นพื้นที่กูเว้ยกูจะเอาปืนใหญ่มาตั้งอะทำไมอะ นี่ ทีนี้สองบอกก็แล้วแต่นะแต่มันไม่ได้ประสิทธิภาพและมันไม่คุ้มที่จะทำ เพราะว่าการจะยิงแต่ละทีดินปืนก็จะเปียก เพราะฝนตกบ่อยแล้วก็การดูแลรักษา จนประสิทธิภาพไม่คุ้มที่จะลงทุนแต่หนึ่งบอกทำไมพื้นที่กูกูจะมาช่วยมึงมีปัญหาอะไร สองบอกงั้นอย่าช่วยเอางั้นช่วยอย่าเอาปืนใหญ่มาวางได้ไหม ไม่ได้พื้นที่กูกูจะวางมีปัญหาไหม หนึ่งบอกโอเคไม่มีปัญหา ก็แล้วแต่ทีนี้ สองบอกเฮ้ย ไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยไอ้ก้อนหินตรงเนี้ยมันขวางการมองเห็นของ คนชี้เป้าปืน ในการยิงเครื่องยิงหิน ขอเคลียร์หินตรงนี้ออกได้ไหม ไอ้หนึ่งบอกไม่ได้ หินนั้นมันอยู่อย่างเดิมข้าให้มาเจ้ามาตั้งป้อมปราการบนภูเขาแห่งเนี้ย แล้วยังจะมาเรื่องมากในการปรับภูมิศาสตร์อีกเลย ดังนั้นไอ้สองบอกก็แล้วแต่นะแต่ประสิทธิภาพจะไม่ดีนะไอ้บอกไม่ดีไม่เป็นไรหรอกมันได้ผลอยู่แล้ว ไอ้สองบอกมันมันได้ผลนะได้ผลแต่มันไม่คุ้มที่จะ ทำแบบนั้นควรจะจัดการเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดแต่หนึ่งบอกไม่เป็นไรให้มันอยู่อย่างเดิมอย่าไปแก้ไขให้มันอยู่อย่างเดิม ทีนี้พอมีข้าศึกโจมตีมา การเอาไปโจมตีนี้แล้วทีนี้ข้าศึกโจมตีกลับมา เครื่องยิงหินเนี่ยก็ทำได้เรื่อยๆแต่ปืนใหญ่เนี่ยติดขัดติดขัดและยังไม่ได้ผล และมีแนวโน้มที่จะ ไม่เต็มประสิทธิภาพ แม้อานุภาพของปืนใหญ่จะดีมากกว่าเครื่องยิงหินมาก แต่ในสภาพภูมิอากาศนี้ ทำให้ปืนใหญ่ มีสนิมขึ้น และดินปืนด้านบ่อยเนื่องจากชื้น จึงสูญเสียมาก แต่ประสิทธิภาพก็ยังไม่ค่อยได้ผล ในขณะที่เครื่องยิงหินนี่อาจจะโจมตีได้ผลน้อย แต่ก็ได้เรื่อยๆ แต่ยังติดตรงที่ปัญหาตรงนี้ ที่การมองชี้เป้าเครื่องยิงหินจึงยังไม่แม่น แม้การ ต่อสู้ไปแม้ทางนี้จะปลอดภัยป้องกันได้ แต่ทางนี้เห็นว่า มันควรจะสูญเสียน้อยกว่านี้หากเอาปืนใหญ่ตรงนี้ออกไปแล้วเอาเครื่องยิงหินมาแทน และจะได้ไม่ต้องเสียโอกาสด้วย ในการที่จะต้องล้มตายขนาดนี้แต่หนึ่งบอกว่า มันไม่เกี่ยวเว้ย มันเกี่ยวกับที่ว่ามึงอะ มาตั้งป้อมตรงนี้และให้ข้าศึกบุกมันถึงล้มตายกัน เราบอกไม่เกี่ยว มันเกี่ยวที่ว่า ไม่ทำตามแผนที่จะให้มันจัดการ มุมมองตรงนี้ออกเคลียร์พื้นที่หินออกและใช้เครื่องหินล้วนๆจะได้ผลกว่า ไอ้หนึ่งบอกว่าเฮ้ย ทำไมวะกูอุตส่าห์ให้มาตั้งป้อมบนนี้ มึงยังจะมีปัญหาอีกเหรอ กูบอกนิดบอกหน่อยมึงไม่เชื่อกูเลยเหรอ แต่การบอกนิดของคุณเนี่ยมันทำให้มีปัญหาสองบอก ไอ้หนึ่งบอกทำไมอ่ะกูเป็นราชากูเป็นกษัตริย์แล้วกูเป็นเจ้าของแห่งนี้ มึงมาอยู่ที่ ประเทศกูมาอยู่ในดินแดนกูมาตั้งป้อมในดินแดนกูมึงต้องฟังกู แต่อันนี่บอกว่าเฮ้ย แต่การเนี่ยที่มาตั้งป้อมแบบนี้มันดีอยู่แล้วถูกต้องแต่ทีนี้แต่ปืนใหญ่มันไม่เหมาะสมก็จะอธิบายตามว่านี่มันเป็นยังไงยังไงอันนี้บอกกูไม่ฟังกูไม่อยากฟังกูไม่อยากฟังเห็นเมืองอื่นเขาก็ใช้ปืนใหญ่กันทำไมเมืองเราใช้ไม่ได้ล่ะ นี่ก็บอกว่าเมืองเราเนี่ยภูมิศาสตร์มันไม่เหมาะกับการตรง จะตั้งปืนใหญ่ตรงนี้หรือใช้ปืนใหญ่ที่ใช้ดินดำอย่างนี้มันไม่ดีมันมันไม่คุ้มแต่นี่บอกทำไมคนอื่นทำกูจะทำมีปัญหาไหมมึงมาตั้ง ที่เมืองกูถ้ามึงมีปัญหาไม่อยากให้มึงก็ไปตั้งที่อื่น สุดท้าย การสูญเสียตรงเนี้ยที่ ที่จะสูญเสียน้อยกลายเป็นสูญเสียมากเพราะว่าการป้องกันไม่เต็มประสิทธิภาพเสียพื้นที่ให้ปืนใหญ่ แทนที่จะได้เครื่องยิงหินในการโจมตีเต็มที่ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการออกศึกเนี่ย ราชาเนี่ยมันต้องเด็ดขาด เด็ดขาดคือให้อำนาจเต็มที่ในการจัดการแต่ปัญหาคือพอมาจัดการเสร็จปุ๊บมันจะเกิดจากการแทรกแซง จากพวกที่ไม่ได้สนใจตรงนี้แต่เห็นประเทศทางแห้งแล้งเขาใช้ปืนใหญ่กูอยากใช้มั่งแต่ประเทศเราเนี่ย พื้นที่เขตเนี่ยภูมิศาสตร์เนี่ย ไม่เหมาะกับการใช้ปืนใหญ่เพราะว่าการดูแลรักษาการซ่อมกำลังบำรุงมันยากเพราะฝนตกบ่อยและพื้นที่ไม่อำนวยควรจะใช้แบบโปรเจกไทล์ในการยิงโค้ง คือเครื่องยิงหิน แต่ด้วยนี่เห็น หรือมองจากที่อื่นว่าเอ้ยคนอื่นเนี่ย เขาใช้ปืนใหญ่กันเราก็ต้องทันสมัยบ้างตามกระแสไม่ทันเนี่ยแต่นี่บอกว่าเฮ้ยกระแสเนี่ย มันต้องดูปัจจัยหลายอย่างมันไม่ใช่ว่าดู คนอื่นทำแล้วเราทำมันไม่ได้มันต้องดูว่าของเรามีพร้อมหรือจะยังไงแต่ถ้าทำจะทำได้มันก็ต้องลงทุนในการสร้างป้อมที่ในพื้นที่ที่ดีแล้วก็การ สร้างที่เก็บกระสุนเพื่อไม่ให้ความชื้นแต่ทีเนี้ย อาณาจักรพวกเรามันมีทุนน้อย มันจึงทำไม่ได้ แต่หนึ่งบอกทำไมกูจะทำอ่ะ สุดท้ายมันก็เป็นอย่างเงี้ยคือ จากที่จะได้หนึ่งร้อยผลที่จะได้หนึ่งร้อย อาจจะได้สักหกสิบหรือสี่สิบ เพราะเกิดจากการแทรกแซงและไม่เด็ดขาดคือการโลเล การโลเลของคนเนี่ย มันเป็นอาจจะแบบอยู่ในสภาพสังคมมันทำให้การโลเลเกิดจากคนอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนโตมาแบบไหนมันก็จะอยู่แบบนั้นน่ะ นี่มันคือ สิ่งที่เห็นชัด อยู่ในสังคมและการที่มีผู้นำที่ ไม่มีการพัฒนาตัวเองและการแทรกแซงในอำนาจและการสับปรับในคำพูด มันทำให้เกิดปัญหาหลายๆเรื่องแต่ถ้าสมมติเกิดพลาดพลั้งขึ้นมา ไอ้กษัตริย์ที่บัดซบนี่คือจะไม่ยอมรับผิดอะไรทั้งนั้น ทำไมกูช่วยมึงแล้วมึงทำพลาดเองมึงทำพลาดเอง แต่ทางนี้บอกว่า อุปมาเหมือนกินยาไม่ครบโดส ยาควรจะกินเจ็ดเม็ดกลับให้กินห้าเม็ดและพอไม่หายก็บอกว่ากินยาโง่ กินยาผิดกินเลือกกินยาที่ผิดวิธี นี่แหละคือความบัดซบที่มันเกิดขึ้น